สวัสดีครับวันนี้พอผมมีคุณ Alone นะครับอ่าเสียงเป็นไงก็แบบว่าขออภัยด้วยครับนี้เพิ่งตื่นแล้วก็ไม่สบายเลยครับโอเคครับวันนี้ผมผมจะมา อ่าสอนทำก็ก็ก็ godly ของ godly ลูฟี่นะครับเนี่ย buff ที่ผมมีก็ มีแค่นี้ครับ เกมเกลือจริงครับเออถ้าใครแบบว่าเดี๋ยวนี้แบบว่าเกมเกลือมากครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เกมเกลือมาก สุ่มแปดร้อยโลยังยังไม่ออกเลย อืม เออ แต่เราบอกเออแต่ว่าเราจะจะใส่ เราจะใส่เซเบอร์ดีกว่า <laughs> เซเบอร์เซเบอร์ชื่อ ทีม เออ มามามา อันนี้เรามาสอนทำ กีอาเกียร์ห้าลูฟี่นะครับอ่าเริ่มแรกเลยเปิดหน้า quest godly มาจะอยู่ไม่ไม่ไม่ อ่าตอนแรกเราจะอยู่หน้านี้ใช่ไหมให้ให้กดทางซ้ายทางซ้ายอ่านี่หนึ่งเสร็จปุ๊บอ่าจะมี quest ขึ้นมา quest แรกให้หาเราต้องไปหาที่อูซอฟ อืมเราต้องหาอูซอฟ quest สอง ต้องหาซันจิ quest ที่สามหาโซโล อ่ะสามตัวนี้หาจากไหนอ่ะเราดูที่อูซอฟกันเลยดูกันอูซอฟหาได้จากเอ่อ raid raid เอา raid นี่นี่ อ่ะอูซอฟหาจาก raid raid นี้เลย ขอโทษครับผิดอันครับ story ครับ อ่านี่นี่นี่ Legend Stage ครับอ่า วิธีวิธีลงการลง Legend Stage ครับต้อง ต้องเคลียร์ด่านด่านให้หมดก่อนนะถึง act ที่หกอ่าแล้วก็นี่กดมาตรงนี้เลย Legend Stage ตรงนี้เลย อ่ะกดกดเข้าไปปุ๊บนี่ ด่านนี้โอนิแลนด์ อ่ะนี่ อูซอฟได้มาแล้วต้อง E อีโวด้วยไหมไม่ไม่ต้อง อีโวครับอ่าแต่ว่าถ้าใครเก็บของ E E อีโวก็ได้นะนี่การันตีที่ห้าโอ้ยเนี่ยการันตีอยู่ที่ห้าอ่ะด่านที่สองนี้สงสัยว่านี่คืออะไรนี่คือ อ่าของ อีโวซันจิครับอ่ามันต้องเอาสุ่มซันซันจิมาก็คือซันจิอยู่ในในตู้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะพาดูว่าตัวไหนนะฮะ อ่า อันที่สามก็คือโซโลก็ก็นั่งหาตัวเหมือนเดิมไม่ต้อง อีโวนะเออ ไม่ต้อง อีโวแต่ว่าถ้าใครอยาก E E โวก็ก็ อีโวเลยเออ มา ส่วนซันจิหาจากไหน หาจากตู้ summon ครับ summon นี่ summon เป็นตัวระดับ หนึ่งนะ ที่มีปะ ซันจิชื่อมีปะนี่นี่ ตัวนี้ แต่ว่าไม่ใช่ร่างนี้นะจะเป็นอีกร่างหนึ่งเป็นร่าง นะ อ่ะร่างไหนใช่ไหม เดี๋ยวผมหาให้แป๊บหนึ่งนะ เอ่อตู้ไหนดีนะ ตู้นี้อ๋อมี epic ก็ดีอยากจะหาให้ดูไม่มีเว้ย เออ ไม่ต้องก็ได้ <laughs> เราพาไปดูตรงนี้ก็ได้ เออ มีมี index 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 อ่าดู epic ก่อน นี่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 ร่างนี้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  ร่าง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  demon นะฮะ อ่าร่าง demon evo ขึ้นหนึ่งขั้น อ่า ขึ้นหนึ่งขั้นพอนะ อ่า แล้วพอมาเฮ้ยนี้คือ อ่าหาไคโดครับ หาไคโด หาไคโดจะหาไหนเอ้ยที่ผมพาตอนแรกอะที่ผมพาผิดอะอันคือที่ raid นะ มาที่ raid เสร็จปุ๊บ นี่อันนี้เลยดับสุดท้าย นี่มีไคโด ผมแนะนำให้ auto นะ เอออ auto น่าจะไวกว่า เออ เพราะว่ามันลงนานลงนาน เพราะว่าเพราะว่ามันต้องใช้ของในนี้ด้วย นี่ มันต้องใช้ สิ่งที่ที่ที่มีคืออันนี้ อันนี้เลย ถ้าแบบ ทำลูฟี่เกียร์ห้าคืออันนี้ ซื้อมาหนึ่งอัน ของที่เหลือ นี่มีพวกมิติฉากมีอะไรด้วย ผมแลกไปหมดแล้ว อ่ะ อืม เสร็จปุ๊บ พอพอหาไคโดเสร็จปุ๊บใช่ไหมก็ให้หา light essence ห้าร้อยอัน อันอันนี้น่าจะง่ายอยู่แล้ว นี่ง่ายสุดเลยแต่แค่มันนาน แล้วก็ อ่ะ quest นี้ quest นี้ผมแนะนำให้ไปไปฆ่าบอสในใน Infinite ฮะ อ่า ในใน Infinite อืม ตามหนึ่งจะได้มาหกตัว เนี่ยผมแนะนำ Infinite แต่ว่าตอนที่ผมลองเล่นวันแรก วันแรกใช่ไหม วันแรกผมลง story อ่ะ ผมลง story แล้วก็ไปฆ่าบอสไคโดใช่ป่ะ ไปฆ่าบอสไคโด quest อะตอนแรกๆมันขึ้น แต่พอเกมสักสักพักหนึ่งอะเกมเป็นอะไรไม่รู้ quest ไม่ขึ้น ผมเลยต้องต้องต้องลง Infinite แทน อ่าเนี่ย Infinite จะได้มา แต่ว่าข้อแม้มันคือต้องใช้ลูฟี่เกียร์สี่ห้าถามว่าลูฟี่เกียร์สี่หาจากไหน อ่าแป๊บนึงนะลูฟี่ชื่ออะไรวะ Z ป่ะ Z อยู่ เออนี่ลูฟี่แป๊บนึง เดี๋ยวหาก่อน หาร่างต้นก่อนแป๊บนึงร่างต้นร่างต้น index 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 ร่างต้นลูฟี่ จะใช้ลูฟี่ร่าง epic ใช่ปะไม่ใช่ร่าง Legend ร่าง Legend ร่างนี้ร่างนี้ร่างนี้ ร่างนี้ร่าง time skip นะครับ Legend Evo ขึ้นอ่าเดี๋ยวถ้าทุกคนสงสัยว่าใช้ของ Evo อะไรบ้างอ่าเดี๋ยวพี่ดูให้นะ อ่าเดี๋ยวพี่ให้ดูว่าใช้ของ Evo อะไรบ้างผมจะเอาของขึ้นโชว์ขึ้นหน้าจอครับ มาปุ๊บอ่าโอเค ผมไม่สุ่มแล้ว อืม มาพอเสร็จพอต้องแล้วก็ใช้ แล้วก็ใช้ไอ้ไอ้หมัดเมื่อกี้นะเออไอ้ไอ้ไอ้หมัดจากในใน raid อ่ะอ่าไปไป evo ลูฟี่แล้วก็ทำขึ้น เสร็จปุ๊บแล้วก็ quest ไอ้ quest อันเนี้ยก็ใช้เร็วใช้แค่ย้ำว่าใช้แค่ลูฟี่ ใช้แค่ลูฟี่ฆ่าไคโดนะอ่าห้ามใช้ตัวอื่น ถ้าใช้ตัวอื่นจะไม่ได้ quest ต่อมาคือให้ไคโดให้ให้บอสไคโดแค่บอสตัวเดียวอ่ะ บึ้มบ้านเราก็คือแบบเออเข้าบ้านเราอ่ะสิบครั้ง ถ้าถามถ้าถามว่าทำไงก็ง่ายๆครับ ไปไปที่ raid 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 ด่านสุดท้าย วางเราเริ่มแรก wave แรกๆอ่ะเราเราเราเล่นข้างล่างบันไดเลยเล่นล่างบันได wave แรกถ้าเราอยากว่าแบบแบบว่ากลัวแบบว่าโจโน่ตีแรงอะไรเงี้ยใช้ลูฟี่เกียร์สี่ครับผมแนะนำใช้ลูฟี่เกียร์สี่วางไอดอลหนึ่งตัวลูฟี่เกียร์สี่หนึ่งตัว แล้วก็ auto ไปเลยพอถึง wave สุดท้ายมอนชุดสุดท้ายจะออก มาพร้อมกับไคโดแต่ว่าไคโดจะเดินช้ากว่าเนี่ยมอนจะเดินเร็วกว่าฆ่ามอนชุดนั้นเสร็จปุ๊บขายตัว ขายลูฟี่ทิ้งแล้วก็รอไคโดเข้าบ้านอย่างเดียวเลยสิบรอบอ่ามันจะนานหน่อยจะนานหน่อย อันนี้อ่ะเคลียร์ legend stage ยี่สิบรอบอ่านี่เลยยี่สิบรอบ อันนี้เคลียร์เคลียร์ raid เคลียร์ raid ประมาณ ยี่สิบห้ารอบอืมผม ไม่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 รู้นะว่าด่านไหนบ้างแต่แต่น่าจะนับทุกทุกด่านอ่า อันนี้เก็บเก็บเหรียญโทเค็นอันนี้ นี่โทเค็นอันนี้ให้ครบ แปดสิบ บี เอ้ยไม่ใช่ แปด บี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  นี่นี่นี่ตาหนึ่งจะได้อยู่ที่ประมาณ กี่ล้านไม่รู้แหละเออ ก็ลงไปเรื่อยๆครับมา อืมอ่ะพอเสร็จ quest แล้วใช่ไหม เราก็จะได้มาแล้วก็ อีโว เป็นลูฟี่เกียร์ห้าเลยอย่าลืมเก็บหลอดเหลืองกันด้วยนะครับ มามาแล้วตอนนี้จะ ไปรีวิวดีกว่าป่ะรีวิวลูฟี่เกียร์สี่มามามา เกียร์สี่ ด่านเลยดิ อ่ะเอาด่านใหม่ก็ได้ป่ะ อ่ะ infinite แล้วกันเอา normal นี่แหละ อืม มา โอเคครับมาได้แล้วผมขอเปิดเอฟเฟกต์คลิกก่อนนะ เอฟเฟกต์ไม่ต้องเปิดดิเอฟเฟกต์อันนี้แล้วก็อันนี้อ่ะ เอามามาอ่าลูฟี่ค่าวางเริ่มแรกอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับอ่า สองพันห้าร้อยเริ่มวางเลยอ่าการโจมตีแรกเป็นตรงแบบว่าลายครับทรงลายทางตรงทางตรงทางตรง ตีตีอยู่ที่สี่วิ damage หนึ่งล้านเก้าครับเนี่ย buff ไม่ดีก็อย่างเงี้ยนะครับอ่าติดกระดูกหักด้วยนะอ่ากระดูกหักสีทองอันนี้ก็ผมมี passive ที่สองด้วยเป็น passive ถ้วยเพิ่ม damage สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ลดระยะการโจมตีประมาณห้าวิแล้วก็เพิ่ม crit damage อีกเจ็ด ครับ บวกอีก เจ็ดจุดห้า มาอัพขั้นแรกเลยใช้ประมาณเงิน สี่พันห้าร้อย อัพขั้นสองใช้เจ็ด เจ็ด เจ็ดพัน ขั้นที่สามใช้ หนึ่งหมื่น ขั้นที่สี่ใช้ หมื่นห้าพัน อ่ะขั้นที่ห้า จะเปลี่ยน skill การโจมตีเป็น เอ่อ Deflector ใช่ปะ Deflector Aura โอเคถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยอ่ะแล้วก็จะเปลี่ยน buff เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนแบบหยุดมอนหรือหรือทำให้มอนหยุดนิ่งไปหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเออ มาดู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 อ้าวดูไม่ได้มอนตายเลย โอเคโอเคเนี่ยเราไปแบบเป็นเร็วๆต่อนะครับอ่า อ่าจากขั้นที่ห้าไปขั้นหกอ่าจากขั้นจากขั้นที่หกไปขั้นเจ็ด จากขั้นเจ็ดไปขั้นแปด จากขั้นแปดไปขั้นเก้าอ่าขั้นที่สิบจะจะมีจะเปลี่ยน skill ใช่ปะเปลี่ยน skill แล้วก็จะมี skill กดด้วยอ่าอ่าไม่ใช่อ่าเปลี่ยน skill เฉย skill เป็น วง วง เอ โอ อี ฮะอ่า Circle เอ โอ อี แต่แต่เมื่อกี้เป็นวง A A A O E นะอ่าเดี๋ยวผมขายให้ดูใหม่มา ผมลืมผมลืมให้ดู นี่นี่นี่อ่านี่จะลง Full เอ โอ อี แบบแบบนี้เลย อืม อ่ะ พออัพถึงขั้นที่สิบอ่ะมัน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 กลายเป็นตัววง Circle เอ โอ อี ที่ ใหญ่อยู่อ่าใหญ่ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ อ่ะแต่ถ้าไปอัพสามแสนถ้าไปอ่ะเนี่ยครับอ่ะขั้นสามแสนจะมี skill กดมา skill กดนี้อ่าอันนึงนะ จะจะเพิ่ม damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า and range อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสามสิบวิ อ่าเมื่อเอฟเฟกต์นี้จบลงใช่ปะอ่า อะไรไม่รู้สิบเปอร์เซ็นต์ของ damage นี่แหละมันมันลบลงประมาณสามสิบวิเหมือนกันอ่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะอ่า อ่ะอย่างเช่นอ่ะเรามากดเราเราเรามากดดูกันกันก่อนเลยว่าจะมีเอฟเฟกต์อะไรไหม อ่ะกดดูเลย ปึ๊บ ไม่มีอะไรเพิ่มครับเป็นมีแค่ buff เฉยๆอ่าถ้า buff ไปปุ๊บเห็นป่ะเห็นป่ะ อ่ะรอประมาณสามสิบวิ มันก็จะก็จะลดเห็นไหมอ่าเนี่ยลดเลยอ่ะอ่าประมาณนี้ อ่ะเรารออ่ะถ้ารออีกสามสามสิบวิ damage มันจะเท่าเท่าเดิมไหม อ่าเห็นป่ะเท่าเดิมแสดงว่าใช่ด้วยอ่าอ่าอ่าเพราะว่าถ้าถ้าสามสามสิบวิสามสิบวิแรกจบลงมันจะมันจะลด damage ตัวเองสิบเปอร์เซ็นต์อ่าพอหมดสามสิบวิ damage ก็ก็ก็จะกลับมาเท่าเดิมนะครับ อ่า อ่าขั้นที่สิบเอ็ดไปขั้นสิบสองจะมีอีก skill กดหนึ่งที่ว่า Ultimate กันอ่า Ultimate กัน ความสามารถก็คือสร้าง damage หนึ่งร้อย B บวกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ เอ่อ H เอช พี ของมอน อ่า แล้วก็อะไรเนี่ย อะไรนะ นึงนะเดี๋ยวผมแปลก่อนแป๊บนึง ผมจำไม่ได้เหมือนกัน ขออนุญาตขออนุญาตแปลนะครับ แปลกันสดๆเลยผมอ่านให้ อ่าก็คือสร้างความเสียหายหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งร้อยสิบ B บวกยี่ยี่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี ศัตรูปัจจุบันรวมถึงบอสด้วยอ่ารวมถึงบอสแก่ศัตรูทั้งหมดศัตรูที่โดนจะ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 ทำความเสียหาย critical เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาหนึ่งร้อยวิอ่าเป็น skill เป็น global นะครับอ่า cooldown หนึ่งพันวิอันนี้ cooldown global เหมือนกันเป็นสองร้อยสี่สิบวิอ่ะกดกดกันว่าจะมีเอฟเฟกต์ไหม อ่าอ่านี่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  cutscene ฮะ แค่นี้ใช่ไหม อ้าว อ้าว bug ไปเลย อ้าว bug ไปเลย มาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อ่ามาเอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่อ้าวกด skill ไม่ได้เป็น skill global โอเคอีกทีนึงครับอ่า buff leader บางคนสงสัยว่าทำทำอะไรได้มาดูกัน leader นะครับ อ่า แป๊บหนึ่งนะ leader ผมแปลให้แป๊บหนึ่ง อ่า buff leader ทำให้ศัตรูที่เข้ามาในในระยะของเราก็คือในแผนที่ทั้งหมดเนี่ย ก็คือศัตรูจะเดินช้าลง อัตโนมัติโดยอัตโนมัติ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างถาวร แล้วก็ทำให้พวกมันได้รับรับได้รับ damage เพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ แบบถาวร อ่าโอเคนะครับ อ่ะดูกันว่าท้ายคลิปอ่าผมท้ายคลิปเดี๋ยวผมขึ้นต้นไม้ให้ดูว่าผมอัพสายอะไรนะ ป่ะป่ะป่ะ ไปกันไปกัน อ่ะต้นไม้ ลูฟี่ผมอัพเป็น สายแบบนี้ครับอ่ะกลางกลางตรงนี้หนึ่งสองผมมานี่ปึ๊บปึ๊บผมมา damage ล้วนเลยผมไม่ไปนั้นผมชอบสาย damage นะไม่รู้เป็นไรอ่ะชอบแบบ แบบแต่ปุ้งปุ้งปุ้งเดียวปุ้งเดียวเลยแบบเนี้ยอ่ามา อ่าสำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้ ถ้าถ้าเกิดทุกคนคนดูชอบกดไลค์กด subscribe และกดแชร์กันด้วยนะครับ เพื่อที่จะแบบ เป็นเป็นกำลังใจในการทำคลิป และอีกอย่างหนึ่งผมมีไลฟ์ด้วยนะครับ อืมใช่ไลฟ์ไลฟ์ตั้งแต่ อ่าผมดูหน้าหน้า YouTube ผมอ่าผมพาหน้า YouTube หน้าอุ้ย อ่ะหน้า YouTube ผมมาผมพาไปผมพาไป อ่า อ่ะ อ่านี่หน้านี้หน้านี้อ่ะ YouTube ผมเป็นประมาณนี้ อ่าไลฟ์ตั้งแต่ถึงวันจันทร์ถึงวันเสาร์ วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ผม วันอาทิตย์ไลฟ์อาจอาจอาจมีไลฟ์บ้างอ่าผมจะ ยกเว้นตอนติดงานนะผมอาจจะไม่ไลฟ์แต่ผมจะแจ้งล่วงหน้าทั้งใน Discord แล้วก็ในโพสต์อันนี้ อ่า สามารถเข้าดูกันได้อ่า Discord นี้อ่ากดลิงก์มาได้เลยนี่ กดลิงก์ได้อ่า สามารถเข้าร่วมกันได้นะอืมสามารถเข้าร่วมเข้าอะไรกันได้ อืม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับเจอกันใหม่เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับสำหรับคลิปแรกของผมขอบคุณครับ ปิด